สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะขอนำเสนออาหารไทยที่ติดอันดับโลกนะคะ ที่เป็นที่ชื่นชอบของคนต่างชาติ นั่นก็คือพะแนงค่ะ พะแนงเนี่ย รสชาติเนี่ย จะไม่ค่อยจัดจ้านเหมือนแกงทั่วๆไปนะคะ สามารถใส่เนื้อสัตว์ได้ทุกชนิดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อ หมู ไก่ แกะหรือกุ้งหรือปลา แล้วแต่ชอบเลยค่ะ วันนี้เราจะมีเพื่อนชาวต่างชาติมาทานอาหารที่บ้านนะคะ เธอขออาหารไทยมาค่ะ เธอบอกว่าให้จัดเต็มแบบรสชาติไทยๆเลยนะคะ เธอเคยไปเมืองไทยค่ะ เธอทานอาหารไทยเป็นค่ะ วันนี้เราก็เลยจะจัดพะแนงให้เธอค่ะ เพราะว่าพะแนงรสชาติไม่จัดจ้าน คนต่างชาติทานได้ค่ะ มาค่ะ มาทำพะแนงหมูกันค่ะ ส่วนผสมนะคะ ประกอบด้วยหมู ห้าร้อย กรัมค่ะ หมูเนี่ยเราจะใช้ส่วนไหนก็ได้นะคะ แต่ถ้าจะให้ดีนะคะ เป็นหมูสันคอนะคะ ติดมัน หน่อยๆ จะทำให้พะแนงของเราอร่อยค่ะ แต่วันนี้ คนทานขอ ไม่เอามันนะ เลยใช้หมูสันนอกแทนค่ะ กะทิ หกร้อยถึงแปดร้อย มิลลิลิตร พริกแกงพะแนง สองช้อนโต๊ะครึ่งค่ะ ถ้าใครชอบเผ็ดเพิ่มได้นะคะ น้ำปลาประมาณ สามช้อนโต๊ะค่ะ อันนี้ต้องชิมเอานะคะ น้ำตาลปี๊บ สองช้อนโต๊ะค่ะ เช่นกันค่ะ ต้องชิมเอาค่ะ แล้วก็จะมีใบมะกรูด พริกชี้ฟ้าแดง ไว้สำหรับแต่งหน้าค่ะ ล้างหมูให้สะอาดนะคะ เราจะตัดพังผืดออกนะคะ เสร็จแล้วก็จะหั่นเป็นชิ้น เล็กใหญ่ตามต้องการนะคะ อย่าหนาอย่าบางมาก หั่นพริกชี้ฟ้านะคะ ไว้สำหรับแต่งหน้าหน่อยนะคะ ซอยใบมะกรูดนะคะ ฝอยๆ ไปสำหรับแต่งหน้าหน่อยนะคะ นำหัวกะทิใส่กระทะนะคะ เรามีกะทิกระป๋องค่ะ เราไม่มีกะทิสดนะคะ เราก็ตักเอาข้างบนนะคะ เราจะเคี่ยวกะทิให้แตกมันก่อนนะคะ เราจะไม่ใช้น้ำมันค่ะ ต้องคอยคนตลอดนะคะ เริ่มแตกมันแล้วค่ะ พอกะทิแตกมันเสร็จแล้วนะคะ ใส่เครื่องแกงลงไปผัดค่ะ ผัดเครื่องแกงให้หอมนะคะ พอเครื่องแกงหอมดีแล้วนะคะ ใส่หมูลงไปค่ะ เราจะผัดจนหมูสุกนะคะ ระหว่างนี้เราก็ค่อยๆเติมกะทิไปเรื่อยๆนะคะ ช่วงนี้เราก็เร่งเป็นไฟแรงแล้วก็สามารถเติมกะทิได้เรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะพอใจว่าน้ำแกงพอหรือยัง แต่ความจริงพะแนงนี่เราจะใช้แค่น้ำขลุกขลิกนะคะ ใครชอบเอ่อน้ำแกงไปคลุกข้าวเราก็เติมกะทิเยอะหน่อย แล้วแต่ความชอบค่ะ เมื่อหมูของเราสุกนิ่มตามที่ต้องการแล้วนะคะ ก็เติมเครื่องปรุงลงไปค่ะ น้ำตาลปี๊บ น้ำปลา แล้วก็รอให้น้ำตาลละลายแล้วก็ชิมรสนะคะ ชิมรสค่ะ ชอบรสชาติไหนเติมเพิ่มเติมเอาเลยนะคะ ชอบเค็มชอบหวานเพิ่มเอาเลยค่ะ ของเราพอใจแล้วค่ะ แล้วก็ใส่พริกที่เราซอยไว้นะคะ กับใบมะกรูดลงไปค่ะ ให้พริกสุกหน่อยนะคะ เสร็จแล้วค่ะปิดไฟได้เลยค่ะ พะแนงหมู อาหารไทยที่เป็นที่โปรดปรานของคนต่างชาตินะคะ วันนี้เราได้ทำรับรองแขกคนต่างชาติเช่นกันค่ะ ทำไม่ยากเห็นไหมคะ แถมอร่อยต่างหาก ไปลองทำกันดูนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมมากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ